สวัสดีครับผมวันนี้ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผมนะครับไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วเนาะ ผมก็ไม่ได้ลงคลิปมาสักพักใหญ่แล้วแหละด้วยเหตุผลต่างๆที่ผมต้องเคลียร์นะ ตอนนี้เราจะเริ่มเล่นกันแล้วนะครับผม เอ่อ ผมก็ไม่เคยเล่นนะแบบนี้ผมเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเหมือนกันครับ เราไปคนเดียวเออ ผมคิดว่าผมจะลองให้ทีมงานของผมเขามาจอยดูนะครับทีมงานผมก็น้องผมนี่แหละ งั้นก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขาก็มา โอ้ โอเคครับตอนนี้เขามาแล้วนะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ โย่ รีบๆไปกันเถอะ
เฮ้ย
เอ่อขอโทษครับคุณเคยเล่นแบบนี้ไหมครับผม อย่าตอบห้วนๆอย่างนั้นสิ โธ่ ไปเลย เริ่มกันเลยครับอ้าวเฮ้ยสวยแล้ว
กดผิดทีนี้เปลี่ยน
เหตุด่วนเหตุร้ายผมได้ไปเล่นคนเดียวครับ เอ๊ะ
เอาใหม่ได้ไหม
อะไรนะครับ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยกดอะไรอะ ฟาดเฉยๆนะโดนโดนโดน เออโถ สวยละ ไอ้ skill นั่นเนี่ย ผมจะรู้อ่ะ โดนโดน เมื่อกี้มันเป็นความจงใจนะครับ ผมต้องการจะโดดฟาดพื้นเพื่อความเท่ให้ทุกคนดูเฮ้ย
เอาใหม่
โยเจอเจอเออ สวัสดีครับผมม้วนใส่ ตอนนี้นะครับเราต้องรีบวิ่งนะ โช โดดซับ ไปไม่ถึงตรงนั้นแหละ ครับผม ฟาดฟันโอ้ยเจ็บเจ็บ ไปห้องต่อไปครับ ข้ามต่อโอ้
ว่าเสีย
สวยละ ของแท้เออวู้ แตกแตกแตกหมูครับแตกหมู มาแล้วครับ เฮ้ย มาแล้วครับผมโดดทุบ ผมเกลียด skill นี้ พูดจริงๆนะผมเกลียด skill X มาก มันทุเรศสุดๆเลยโอ้ โถ ตอนนี้นะครับรีบจัดการดีกว่า รีบๆจบเกมซะ โอ้ โอ้ย ผมเกลียด skill นี้จริงๆโอ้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  เจ็บนะน่ะ โอเคครับ รีบไปรีบไป โอ้โห คุณ โอ้ยไปอืมอืมเป็นไงเป็นไง
เรียบ
อ้าว ผมไปทางไหนต่อครับเนี่ย อ๋อเฮ้ย
โอ้โห
จบแล้วสินะ
ห้าตัวสุดท้าย
ชีวิตของฉันเออเออ ยิงไม่ใช่ดีครับ เออ เอ้ยทางออกอยู่ไหน อ๋อ ตัวนี้ยังไม่ตายเหรอ แกตายกันนะเรา ครับเรียบร้อยครับ โอ้โห มาเปิดเพลงกันครับอืมเฮ้ย มี zombie นี่ด้วย ผมก็มี skill นั้นเหมือนกันนะ โถเออ จัดการเขาเองครับ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยน้อยน้อยน้อย น้อยครับน้อย อุ้ยไอตัวนี้เหนียวอุ้ย เอามาแหกครับผม Don't open dead inside อยากเข้าไปถ้าไม่อยากตายไม่ไม่รู้สิเก็บเก็บ ไปไปไป
เราไปเล่นคนเดียวเลยได้ไหม
ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ใน เฮล เฮดย่อมาจากอะไร ผมนึกว่า
สวย
เฮลิคอปเตอร์นะแต่ว่าไม่ใช่ เออพูดอะไรไร้สาระเนี่ยเออแล้วผมพูดกับใครเฮ้ย เอาล่ะ
แล้วมาคนเดียวนะใช่ไหม ทีมงานเป็นคนเดียวนะครับทุกคน ควรเราควรลงคลิปด้วยไหมอ่ะ ควรไหม
ตอนนี้นะครับกำลัง โอ้ ผมเพิ่งเล่นแบบนี้ครั้งแรกใช่ไหม ผมก็ว่าผมก็เล่นไม่ได้ห่วยแตกเท่าไหร่อะนะ ไปแล้วครับ ผมไม่ผมจะเข้าเพื่อน โอ้ ก็ ต้องวิ่งเก็บของอะนะ โอ้ย โอ้ยตะวัน โอ้โอ้โอ้ ไวร้าย โชะ ไงครับ โอ้ อ๋อไม่แน่ เออ อือ เฮ้ยอ๋อผมเพิ่งรู้ว่ามัน นี่ได้ ไอ้ตะเพื่อน เรียบร้อยครับด่านต่อไป ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมเล่นแบบอะไรต่อก็คอมเมนต์ได้นะครับ ไม่รู้ว่าผมจะเดียว ไม่ใช่เพราะว่า ความ ไม่ใช่ ก็คลิปหน้าก็ คิดว่าอาจจะเป็น obby ไม่ก็ เออผมไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้นะครับถึงแล้วครับ ครับ โอ้ เออเงียบทำไมเนี่ย ผมไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลานาน ผมไม่ได้เบียวหนังหรอกนะครับไม่ได้ดูหนังจีนเลยช่วงนี้ ดูชินจังอย่างเดียว ก็ชินจังก็เบียว เรียบร้อยเออ เออผมไม่เคยหาตรงนี้เจอ รู้ ถาม ว้า อ๋อ โอ๊ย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  เฮ้ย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  ผมเกือบตายเลยนะนั่นน่ะ โอ๊ยตายแล้วเหรอ อุ้ย เอื้อ โอ้โห เออเอ้า เออ จังจริง นิ่งๆหน่อยก็ได้ไหม ไม่เกี่ยวซะหน่อย เฮ้ย หน่อยโอเค หนูนี่ เข้ามา นะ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 อย่าพูด เออ จ๋าโอ้เออเออ เขาโถ ซัดเข้าไปอย่างเดียวครับ โดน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 โอ้ยถึกจัง โอ้โหเละเละ โอ้โห หือ หือ โอ้ผมจัดการได้ยังไม่ทันได้ยิงเลย เละเกิน ภาพเรื่อง โอ้ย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  ขอเวลาจัดการบอสแป๊บหนึ่งครับโอเคครับจัดการบอสเสร็จแล้ว โอ้ชั้นดาดฟ้าเออ เป็นการ หล่นลงไปที่โง่ที่สุดในชีวิต เสียเวลาเดิน โอ้โหตอนนี้รีบไปครับรีบไป เออ คนข้างๆก็เสียงดังเกิน เฮ้อ เอิร์ธเวท เอออ่านผิด ช่างมันเถอะไม่เก่งอังกฤษตั้งแต่เริ่ม อุ้ย ผ่านแล้วผ่านแล้ว วิทยุสื่อสาร ช่วยผมที ตอนนี้นะครับเราต้องเอาชีวิตรอดระหว่างเฮลิคอปเตอร์มา ร้อยมันมาเยอะๆแล้วหมุนทีเดียวเลย เออ zombie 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 เออ ไว้ละขี้มูก
เดี๋ยวค่อยเอาจริงตอน
ทำไมเสียงผมถึงต้องสูงขนาดนั้นด้วย โอ้โหลึกตั้งสามนาทีอือ อย่าระเบิดสิมันน่าหวาดกลัว เฮ้ยอย่าระเบิดนะเว้ย แล้วทำไมมันถึงได้เดินช้าอย่างนี้เนี่ย โอ้โอ้โอ้ ขอเคลียร์ไปสักทีเถอะ เรียบร้อยแล้ว เคลียร์ไปแล้วครับหนึ่งรอบ ตรงนี้รอ cooldown แล้วค่อยเคลียร์ใหม่ดีกว่า ลากอย่างนั้นมันเยอะเกินสำหรับผมผมยิ่งเล่นไม่เก่ง โอ้ มีตัวใหม่ด้วยเหรอ อาจจะไม่ใช่แค่ตัวเดียว ไม่ใช่หนึ่งแต่มาถึง ถึงไม่ใช่สอง แต่มาเป็นร้อยแล้วมั้งเนี่ย มาแล้ว เดี๋ยวม้วนตะวัน ซัดด้วยซ้าย ตรงนี้โดนฆ่าไม้ตายไม่เคยโดน เออ ฮะคันซีนปังแล้วทำไมซัดตัวนั้นเรา ยะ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 เราเล่นมาถึงนี้จะยอมตายตรงนี้ไม่ได้นะ ผมรีบวิ่ง เราจะไม่ยอมแพ้ตรงนี้ไม่ได้ แค่หนึ่งตรงนี้เท่านั้น ย่า หมุน โอ้ หน้ามืดซะงั้นแหละ ไม่ไหวแล้ว ชีวิตของผม ใกล้จะจบแล้วสินะ เออผมมองไม่เห็น ตาบอดไปแล้วมั้งเนี่ย โอ้ย โอ้ยตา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 ย อื้อ หมุน อันที่จริงมันก็เจ็บ สามสิบวิผมจะต้องรอด แล้วทำไมขึ้นมาข้างบนไม่ได้ โดดหลบ โดดหนีคมคม เจอหน้า โอ้ สามวิ สองหนึ่ง ฮะ ต้องคลายๆพวกนี้ให้หมดจริง มาแล้ว เฮลิคอปเตอร์ วู้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ผมเล่นจนปวดนิ้ว เรียบร้อยครับผม วู้ ขอบคุณครับ